วันนี้นะคะพี่กุ้งไลฟ์สดนะคะ ให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งนะคะ สม่ำเสมอนะคะ แฟนคลับนะ อ่า ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมาพูดถึงเรื่องของความรักนะคะ อ่าทั้งชายหญิงนะคะกระเทยเกย์ตุ๊ดอย่างนี้นะคะ หรือเป็นความรักของพ่อแม่นะคะ ทุกๆท่านก็คงที่จะมีความรักนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมาพูดถึงความรักของหนุ่มสาวนะคะ หรือความรักทุกๆอย่าง ที่เรามีความรักนะคะ วันนี้พี่กุ้งก็มอบเอ่อพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะคะ นี่คือด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์วันนี้พี่กุ้งก็จะมาขอบอกแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ไม่ว่ากระเทยเกตุ๊ดนะคะ คนสูงวัยนะคะ หรือเป็นเด็กสำหรับวัยรุ่นในขณะนี้นะคะ ในความรักเนี่ยทุกวันนี้นะคะ บางทีเรารักกันมากนะคะ เราก็มีการประหัตประหารกัน นะคะ แล้วก็เป็นการทะเลาะกันนะคะ หรือบางทีคนเราไม่สมหวังอะไรก็จะมีแต่การ ฆ่ากันนะคะ ทุกวันนี้นะคะ แฟนคลับนะ พี่กุ้งอยากให้ทุกท่าน อย่าไปยึดติดอะไรบางอย่างนะคะ ก็คือเราควรจะปล่อยวางนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะมา ชี้นำชี้แนะนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ ที่ยังอยู่ในเรื่องของความรักอยู่นะคะ คนเราเกิดมานะคะ ไม่ว่าหนุ่มสาวนะคะ เวลาเท่านั้นค่ะ ที่จะช่วยเราได้นะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็จะเอ่ยเลยแล้วกันนะคะ แฟนคลับขอให้ทุกท่านตั้งใจฟัง แล้วก็ชีวิตของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเรากลับมารักตัวเองให้มากที่สุดนะคะ การที่เรารักตัวเองแล้วนะคะ คนคนนั้นก็จะมีความสุขนะคะ บางทีเราไปรักคนอื่นมากเกินไป และทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ เราไปยึดติดนะคะว่า เราไม่สมหวังอะไรทุกอย่างเราทำในสิ่งที่ คิดว่าเรามีความสุขเราก็ทำค่ะแฟนคลับถ้าทำแล้วไม่ได้ดั่งใจก็ไม่เป็นไรนะคะ ในการที่เราทำกับคนที่เรารักแล้วเขามีความสุข เราก็ยินดีกับคนที่เรารักนั่นแหละค่ะ คือความรักที่แท้จริงนะคะ อ่า ไม่มีรักใดไม่ต้องการสิ่งตอบแทนนะคะ ดังนั้นเมื่อเรารักใครสักคน เราก็จะคาดหวังให้เขารักเราตอบในปริมาณที่เท่าๆกัน โดยลืมไปว่า ไม่มีเครื่องมือเครื่องมิเตอร์ไหนที่จะมาวัดปริมาณความรักได้ ดังนั้นเราทั้งสองจะบอกว่ารักเราไม่เท่ากันก็คงไม่ได้ คนแต่ละคนก็เติบโตมาในสภาวะแวดล้อมที่ต่างกัน อุปนิสัยการดำเนินชีวิต ความอดทนอดกลั้น ความกดดันก็ต่างกัน คำว่ารักของคนหนึ่งอาจไม่เท่ากับคำว่ารักของอีกคนหนึ่งหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ คำจำกัดความของคำว่ารักของคนเราล้วนต่างกัน คนบางคนการได้เจอกันทุกวันได้คุยกันทุกวันนั้นนั่นคือรักในขณะที่บางคน การได้อยู่ชิดกันจับมือกันไปทุกๆนาทีนั่นก็คือรักค่ะแฟนคลับ ในขณะที่คนบางคนมีความคิดถึงและความเชื่อใจกัน แบ่งความทุกข์ยากลำบากทุกคืนวันมีความซื่อสัตย์ปองดองสามัคคีกันนั่นก็คือความรักนะคะ เมื่อเราคาดหวังแล้วมันไม่เป็นดั่งหวังก็จะคิดไปเองว่าเขาไม่รักเราซึ่งแท้จริงแล้วอาจไม่ใช่ เขาอาจจะรักแต่แสดงออกในแบบของเขาก็ได้ แต่ไม่ว่าจะรักแบบไหนล้วนเกิดจากพื้นฐานของความเข้าใจเชื่อใจห่วงใยและสำคัญมากเรื่องของความซื่อสัตย์ ไม่อย่างนั้นคงเรียกว่ารักไม่ได้ เมื่อไหร่ที่ความเข้าใจกันจางหายไปก็จะพานให้ความเชื่อใจและห่วงใยหายไปด้วยสิ่งหนึ่งที่ทำได้คือการหันหน้าคุยกัน ด้วยคำพูดดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสให้อภัยซึ่งกันและกัน และมีความจริงใจไร้โกหกปรับความเข้าใจกันอีกครั้งนะคะคนเราถ้าไม่พอใจกันนะคะเราควรจะปรับความเข้าใจกันอย่าใช้เวลานานมากนะคะแฟนคลับ ถ้าเรารักเขาแล้วเราลงทุนเพื่อจะรักเขาแล้วเราต้องรีบปรับความเข้าใจแก้ไขปัญหาโดยด่วนโดยการให้อภัย ถ้าเราปรับความเข้าใจแล้วอีกฝ่ายถ้าเขาไม่พอใจหรือเขาหมดรักเราแล้วเราก็ควรจะปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตที่เขามีความสุขนั่นแหละค่ะความสุขที่แท้จริงกับคนที่เรา รักเขานะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ อย่าพูดว่ารักแต่ใจไม่รักเพราะการกระทำสุดท้ายแล้วก็จะบ่งบอกว่าเราไม่รักและอย่าคิดว่าแค่การแสดงออกและเพียงคำขอโทษก็เพียงพอในการรักใครสักคนไม่ต้องพูดอะไรมากมายก็จะเข้าใจเพราะจิตใจคนเรานั้นอ่อนแอคำพูดจะทำให้รู้สึกเชื่อมั่น การกระทำจะทำให้รู้สึกเชื่อใจหากเมื่อไหร่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังหากการคุยกันดีๆแล้วไม่เป็นผลจงมองหน้าเขาให้ดีๆแล้วถามใจตนเองว่าคนคนนี้คือคนที่เรารักจริงไหม นะคะนี่แหละความรักที่แท้จริงเลยนะคะ เรารักเขาจริงไหมถ้าหากว่าคำตอบคือใช่คำถามต่อไปก็คือเราทำใจเข้าใจเขาและลดความคาดหวังลงได้ไหมแล้วคำตอบจะปรากฏขึ้นในใจของเราเองที่เหลือก็คือเราจะยอมรับมันได้หรือเปล่าก็เท่านั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครสักคนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักใครสักคนนั้นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปเว้นแต่กำลังหลอกตัวเองว่าจะพยายามเปลี่ยนแปลงจะทำดีแค่ได้แต่พูดและคิดเท่านั้นเองเพราะว่ารักจึงอยากให้เขามีความสุขเมื่ออยู่ใกล้ๆเราจึงอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นนะคะนี่สำหรับความรักที่ ไม่คาดหวังอะไรมากมายนะคะความรักก็คือให้ให้กับคนที่เรารักนะคะเมื่อเราไม่ใช่คู่กันแล้วหรืออยู่กันไปแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราก็ต้องยอมปล่อยวางเราไม่ยึดติดนะคะแต่เราก็ยินดีที่คนที่เรารักไปมีความสุขกับคนที่เขาคิดว่าใช่นะคะเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะเพื่อความสุขของเขานะคะแล้วสักวันหนึ่งคนคนนั้นก็จะมีความรักมากมายที่จะมีคนเข้ามารักคุณอย่างแท้แน่นอนนะคะ ที่คนกำลังเสียใจในเรื่องของความรักนะคะกลับมารักตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ความรัก กับความชอบนั้นก็ต่างกันเมื่อฝ่ายหนึ่งรักแต่อีกฝ่ายหนึ่งชอบความคาดหวังที่ไม่ตรงกันก็จะตามมาและความวุ่นวายก็จะตามมา หากวันนี้เริ่มมีปัญหาสิ่งที่ควรคิดให้ดีคือเราเริ่มต้นรักกันมาก่อนหน้านี้ได้อย่างไร ความคาดหวังครองชีวิตคู่ ตรงกันจึงบรรจบให้เริ่มต้นความรักแท้จริงได้แต่หลายคนมักจะลืมและมองข้ามไป จึงรักร้าวนะคะบางคนก็ ไปกันไม่ได้ก็เป็นการหย่าร้างกันนะคะสุด สุด อ่าก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับนะคะบังเอิญช่วงนี้คลื่นไม่ค่อยดีนะคะแล้วเรานะคะเดี๋ยวพี่กุ้งจะมาพูดในเรื่องของความรักนะคะกับความชอบนั้นต่างกันนะคะ เมื่อฝ่ายหนึ่งรักอีกแต่อีกฝ่ายหนึ่งชอบนะคะคือความคาดหวังที่ไม่ตรงกันก็จะตามมาและความวุ่นวายก็จะตามมานะคะหากวันนี้เริ่มมีปัญหาสิ่งที่ควรคิดให้ดีก็คือ เราเริ่มต้นรักกันมาก่อนหน้านี้ได้อย่างไร ความคาดหวังของชีวิตคู่ ตรงกันจึงบรรจบให้เริ่มต้นความรักแท้จริงได้ แต่หลายคนมักจะลืมและมองข้ามไป จึงร้าวรานดังนั้นก่อนจะพูดคำว่ารัก ถามใจตัวเองว่า รักหรือแค่เสียดาย หรือแค่หวง หรือแค่ชอบ หรือแค่ปลอบใจตัวเอง นะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามากดไลค์กดชอบพี่กุ้งนะคะ นอกจากนี้นะคะ คนเราถูกสร้างขึ้นมาพร้อมข้อดีและข้อเสีย เมื่อเรารักใครหากว่ามองเห็นแต่ด้านที่ดีของเขา แล้วก็ให้มองกับตัวเองได้เลยว่า เรายังรู้จักเขาไม่ดีพอ หรือไม่ก็เรากำลังใจบอด ไม่รู้ใจแท้เพราะละลายนะคะ จงจำไว้เลยว่าคนที่คนเราจะอยู่ด้วยกันได้อย่างยืดยาวนั้น ต้องชื่นชมในข้อดีของเขา คุณมีหรือยัง มากพอไหม อย่ามัวระงมอยู่กับข้อเสีย แต่จะเข้าใจในข้อเสียของกันและกัน ในเส้นทางของชีวิต ถ้าแค่เราเดินคนเดียว จะเดินวิ่งจะนอนจะ จะจะนอกใจหรือสัมสอนนะคะ วิ่งเร็วเท่าไหร่ช้าเท่าไหร่ก็จะล้มยังไงก็คงไม่เป็นไรนะคะ ในเส้นทางของชีวิตของคนเรานะคะ เพราะมีแค่เราคนเดียวที่เจ็บ ที่เจ็บปวด แต่เมื่อวันใดที่เราจะเริ่มเดินทางกับใครสักคนก็เหมือนกับการเดินทางสามเขา จะก้าวยังไงเดินเร็วเท่าไหร่ก็ต้องก้าวไปด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันสักนาทีเดียว รองเท้าสองคู่เราจะเดินก้าวไปข้างหน้าด้วยกันตลอดไป เมื่อล้มก็จะไม่ใช่คน เมื่อล้มก็จะไม่ใช่เราคนเดียวที่เจ็บปวด จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเข้าหากัน เพื่อหาจังหวะในการเดินที่พร้อมพอดีของทั้งสองฝ่าย ไม่เดินล่ำกัน ไม่แย่งกันเดิน ไม่เร็วไม่ช้าเกินไป เพื่อจะเดินไปด้วยกันได้ ไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคแบบไหนก็ตามนะคะ ในชีวิตคนคนหนึ่งมีโอกาสมากมายที่จะเจอ แต่คงไม่มีโอกาสมากนักที่จะเจอคนที่รักเรานะคะ ในชีวิตของคนหนึ่งมีโอกาสมากมายที่จะรักและก็จะเจอนะคะ แต่คงไม่มีโอกาสมากนักที่จะเจอคนที่รักเรา ใจดีอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็น ใจเย็นเห็นอะไรก็สวยงาม ใจสูงคิดอะไรก็เลิศล้ำ ใจงามทำอะไรก็เจริญนะคะ แฟนคลับนะ บางครั้งการเดินไปคนเดียวอาจจะมีความสุขกับอิสระของชีวิตที่เราเลือกเองได้ จะเดินไปไหนก็ได้ จะวิ่งก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ เหนื่อยนักก็จะพักก็ได้ แต่คงจะดีกว่าไม่น้อย ถ้ามีใครสักคนร่วมเดินคุยไปด้วยกัน ตามทางเดินชีวิตก็ยังไม่รู้จุดจบนี้ ร่วมหัวเราะไปด้วยกัน ช่วยเช็ดน้ำตาของกันและกัน เสียงหัวเราะที่มีก็จะดังมากขึ้น น้ำตาที่ไหลก็จะเหือดแห้งเร็วมากขึ้น หากรอคอยเวลาต่อไปก็ยิ่งจะไหลมากขึ้น แล้วเราก็จะพบว่าชีวิตเรามีค่ามากขึ้นมากขึ้น เพราะตัวเราเองไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้อีกต่อไปนะคะ แฟนคลับนะ เคยได้ยินไหมที่ผู้ใหญ่มักจะพูดคุยบอกว่าถ้าคิดจะรักใคร คิดจะแต่งงานยุ้ยตัวดำฟันไม่สวย นุ่งกางเกงขาสั้นแต่งตัวปอนๆอยู่กับบ้าน ไม่หล่อไม่เท่เหมือนวันวานอีกต่อไป เรารับได้ไหม เราจะยิ่งรักเขาอยู่ไหม เพราะเมื่อถึงตอนนั้นความสวยงามภายนอกจะค่อยๆหมดไป ความรู้สึกพิเศษกับคนคนนี้จะถูกความเคยชินเข้ามาแทนที่ จำเป็นด้วยเหรอที่จะแอบเบื่อเขาหันเหความสนใจสู่สิ่งแปลกใหม่ เย้ายวนในสังคมภายนอก นอกลู่นอกทางในทุกๆโอกาสที่เป็นใจ แต่ทั้งนี้เราจะยังรักเขาอยู่ก็ด้วยความดีในตัวเขา ความเข้าใจความเอื้ออาทรต่อกัน ใจคนไม่มีอะไรแน่นอน ยิ่งคาดหวังก็ยิ่งจะผิดหวัง เวลาไม่ได้ทำให้ใจใครมั่นคงขึ้น แต่เวลาจะช่วยทำให้เรามองเห็นใจคนนะคะ กล่าวไว้ว่าถ้าเราจะรักใครสักคนให้พยายามใช้สมองในอัตราที่ใกล้ๆกับการใช้ของหัวใจนะคะ ฝึกตัวเองให้มีความสุขกับปัจจุบัน ปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เลิกคาดหวังกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เลิกบังคับหัวใจ ใครให้มารักเราฝึกการเป็นผู้ให้แบบไม่คาดหวังปล่อยวางกับอดีตที่เรา เจ็บปวด ทำในสิ่งที่รักแบบไม่ต้องแคร์ใครฝึกให้อภัย คำนินทาดูถูก ทำทุกวันให้ดี อย่ายึดติดกับใครมันก็แค่ช่วงหนึ่งของชีวิตพอหมดเวรกรรมต่อกันก็ต้องจากกันด้วยดีนะคะนี่คือเป็นธรรมชาติของในของโลกมนุษย์ของคนเราอะนะคะ จงตั้งมั่นจิตใจให้เห็นค่าของคนที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขาพยายามและอยากจะทำอะไรให้เราจงใช้ความรู้สึกงดงามที่เขามีให้เราเคยทำให้เราอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องใครจะรู้ว่าชีวิตหนึ่งของคนเราจะโชคดีอีกสักครั้งเพื่อมีคนที่รักเราเข้ามาจริงๆ ให้รักคนที่เรารักดีกว่ารักคนที่เรารักอย่างน้อยก็เกือบเกือบเท่ากับที่เขาอยากจะทำให้ตัวเขาเอง บอกเลยนะ ถ้าได้เจอคนแบบนี้อย่าปล่อยอย่าให้ผ่านไปและรู้ไว้ด้วยว่าเราคือคนที่โชคดีที่สุดแล้วนะคะในพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนให้ใครไปปรับปรุงแก้ไขคนอื่นเพราะชีวิตเป็นของเขาเราเป็นแค่ผู้ร่วมทางชีวิตกับเขาเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะคะแฟนคลับนะ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องของเอ่อความรักที่แท้จริงนะคะของคนเรานะคะเมื่อเรารอความรักเรากลับมาหามันไม่พบแต่เมื่อเราไม่ต้องการมันกลับมา เอ่อประดังเข้ามาจนตั้งตัวไม่ทันเนี่ยคำนั้นก็จะเป็นคือว่า ก็คือเป็นความรักมีบุญมีวาสนาต่อกันถึงจะทิ้งกันไปเนิ่นนานก็ได้ย้อนกลับมาหากันนั่นก็คือบุญวาสนายังมีกันอยู่แต่ถ้าอยู่กันไปแล้ว นะคะ ไม่มีความสุขไม่สมหวังไม่เจริญรุ่งเรือง เราควรปล่อยวางทุกอย่างนะคะ อย่ายึดติด นะคะเรากลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองรักษาตัวเองถ้าคนไหนไม่รักตัวเอง คุณจะไปรักใครได้คนเราต้องรักตัวเองนะคะวันนี้พี่กุ้งก็ถือว่าได้มาบอกเรื่องของความรักในของโลกมนุษย์ในสิ่งสวยงามแล้วก็ความรักก็ทำให้เราเป็นทุกข์ความรักก็ทำให้เราเจ็บปวดความรักก็ทำให้เราเป็นสุข ก็ปะปนกันไปนะคะแฟนคลับเราต้องอยู่ในโลกนี้ให้มีความสุขแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเอ่อวิกฤตของโควิดนะคะเป็นสงครามล้างโรคขอให้ทุกท่าน รักษากายใจคือเป็นการถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะเราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยดีนะคะไม่ต้องวิตกกังวลถ้าเราหมั่นถือศีลองค์เทพเราเทวดาในตัวเราทุกท่านจะมีองค์เทพเทวดาเขาจะดูแลปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่ในประเทศและก็ต่างประเทศที่เข้ามารับชมพี่กุ้งกดไลค์กดชอบพี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงสิ่งไหนพี่กุ้งพอจะให้ชี้นำชี้แนะให้ทุกท่านสุขกายสุขใจนะคะพี่กุ้งก็ยินดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามากดไลค์กดชอบนะคะขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะ